แล้วอีกเรื่องนะคะหนูอยากถามกับพระองค์ท่านเป็นอย่างมากเลยว่าเมื่อพระองค์ท่านท้อแท้หรือแบบมีอะไรที่มาติดใจพระองค์ท่านนะพระองค์ท่านจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างไรคะก็หยุดคิดก่อนหยุดคิดก่อนว่าทําไมท้อแท้หยุดคิดก่อนว่าเราอ่อนแอไปหรือเปล่าหยุดคิดก่อนว่า เราย่อหย่อนไปหรือเปล่าแล้วก็คิดถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่ต้องทำนึกถึงคุณบิดามารดาคุณของบรรพบุรุษที่สำคัญเลยนึกถึงหน้าที่ที่ต้องทำนั้นนึกถึงพวกเราเนี่แหละถ้าเบอรท้อแท้มากก็ทำาไหนไม่ได้ถ้าาท้อแท้มากก็หมดกำลัง ในเรื่องทอ้อแท้เรื่องย่อหย่อนในใจก็เป็นของธรรมดาที่เรามีความทอ้อแท้ความน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยเป็นเรียกว่าก็ไล่มันออกไปเพราะมันเป็นของธรรมดาก็าเอาความฮึกเหิมในทางที่ถูกเอาความคิดที่ดีมาเช่นว่าเราเช็คสต็อกว,ว่ามีอะไรดีๆอยู่ในใจเราบ้างเรามีอะไรที่มี อะไรดีๆอยู่ในตัวเราบ้างเรามีหน้าที่อะไรบ้างแล้วความสุขที่เราเคยมีมีอะไรบ้างเขามาหักล้างความท้อแท้เรื่องท้อแท้เป็นของธรรมดาเห็นมันเป็นเรื่องที่มันถ้าไปยกตัวขึ้นมาสูงๆไอ้ความท้อแท้มันก็แพ้ไปเองแต่จะบอกว่าไม่มีความท้อแท้ไม่มีความเออสียใจก็ทุกคนก็มีคิดว่าทุกคนก็มีเหมือนกันแต่เราก็จะต้องอาชนะ ด้วยอุดมการ์ที่ถูกต้อง